เสียงอ่านหนังสือ วิถีสู่ธรรมชาติ เล่ม 1 เกษตรกรรมและสำนึกใหม่ในโลกตะวันตก มาซาโนบุ ฟูกุโอกะ ผู้เขียน นวลคำจันพาผู้แปล เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ ภาค 1 อเมริกาเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์จริงหรือ บทที่ 2 เกษตรกรรมทำปั่นป่วน ก่อนไปอเมริกาผมตั้งใจว่าเมื่อไปถึงแล้วจะพูดถึงสภาพอันน่าเศร้าของชาวนาญี่ปุ่น และขอร้องให้ชาวนาอเมริกันช่วยลดการส่งสินค้าออกเช่นข้าวผลผลิตและผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ลงบ้าง แต่พอมาถึงอเมริกาผมพบว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้แต่ต้นเลย ผมกลับเห็นความลำบากแสนสาหัสของชาวนาอเมริกัน เพราะพืชผลที่ชาวนาอเมริกันปลูกไม่ได้โตขึ้นมาจากพลังของธรรมชาติ แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากพลังงานน้ำมัน ดังนั้นชาวนาจึงไม่ได้ผลกำไรอะไร บริษัทพ่อค้าและคนกลางอย่างซันคิสกลับได้กำไรมหาศาลจากการส่งน้ำส้มคั้นไปขายญี่ปุ่น ในขณะที่ชาวนาเองได้แต่ทำการเกษตรด้วยวิธีหยาบๆและด้วยจิตใจที่เหี่ยวแห้ง ใช้ชีวิตแบบเจียมตัวเรียบๆง่ายๆกินอาหารคุณภาพเลว เพราะต้องเอาเงินไปใช้กับเครื่องจักรกลสมัยใหม่ยาฆ่าแมลงและจ่ายค่าเครื่องบินโปรยยา ดูเผินๆแล้ววิธีทำการเกษตรเช่นนี้อาจเป็นวิธีที่ทันสมัย แต่อันที่จริงนี่เป็นวิธีทำการเกษตรที่หยาบกระด้างและล้าหลังมาก ซ้ำร้ายบรรดาชาวนายังยึดถือวิธีปลูกแต่พืชชนิดเดียว ในย่านที่ปลูกข้าวโพดทางตะวันตกตอนกลางที่มีการปลูกแต่ข้าวโพดอย่างเดียว สมัยพ่อแม่เคยปลูกแต่ข้าวโพดก็ปลูกเรื่อยไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังปลูกข้าวโพดเหมือนเดิม ที่ดินรัฐแล้วรัฐเล่าเต็มไปด้วยข้าวโพดแทบจะไม่มีพืชชนิดอื่นเลย พอไกลออกไปทางตะวันออกก็จะมีแต่ถั่วเหลือง นี่อาจจะฟังดูพิกลแต่ก็เป็นเรื่องจริง ชาวนาแถบนั้นไม่ปลูกพืชชนิดอื่นเลยนอกจากถั่วเหลืองเป็นร้อยร้อยไร่ แล้วก็ปลูกแต่เพียงถั่วเหลืองจริงๆ ใกล้ออกไปทางตะวันออกอีกหน่อยที่นี่เราจะเห็นแต่ไร่ข้าวสาลีทั้งนั้น ชาวนาแทบจะไม่ยอมปลูกผักไว้กินเองเลย สถานการณ์เลยย่ำแย่เพราะพึ่งตนเองไม่ได้ ชาวนาพวกนี้มีที่ดินทำไร่มากกว่าชาวนาญี่ปุ่นตั้ง100 เท่า แต่ความเป็นอยู่กลับข้นแค้นกว่าชาวนาญี่ปุ่นที่มีที่ดินเพียง5 หรือ 6 ไร่ ที่ยิ่งเคราะห์ร้ายหนักก็คือ ผลผลิตของชาวนาอเมริกันไม่ได้รับพรอันประเสริฐจากธรรมชาติเลย สาเหตุที่ทำให้ชาวนาอเมริกันยิ่งยากจนลงก็เพราะ ชาวนาพวกนี้รบกวนจนธรรมชาติได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก และสาเหตุสำคัญที่สุดก็คือ แบบแผนการบริโภคของชาวอเมริกันที่มีเนื้อเป็นอาหารหลัก ชาวอังกฤษฝรั่งเศสสเปนและประเทศอื่นๆในยุโรปที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในอเมริกา ล้วนเป็นพวกที่กินเนื้อทั้งนั้น การทำไร่ปศุสัตว์เพื่อนำเนื้อมาบริโภคเกิดขึ้นเมื่อ200 หรือ 300 ปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยผู้บุกเบิกรุ่นแรก ผมเชื่อว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ที่ดินในอเมริกาสูญเสียสมดุลแร่ธาตุในดิน เกษตรกรรมในอเมริกามิได้เป็นการเพาะปลูกปัจจัยที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์เลย แต่กลับไปเลี้ยงหมูและวัว ผมบอกผู้คนในอเมริกาว่า ประเทศนี้ไม่ได้ทำการเกษตรที่ทำรงผลประโยชน์ของผืนดินเลยใช่ไหม ขณะที่ผมอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนับเป็นโอกาสดีที่ผมได้พักอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ที่เฟรนช์มีโดเป็นเวลา1 สัปดาห์ ระหว่างที่อยู่ที่นี่ผมแต่งชุดจินเบอร์อีก ชุดที่ใส่ในหน้าร้อน สีกรมท่า ผมพูดถึงเกษตรกรรมธรรมชาติอย่างมีความสุข และหลายๆ ครั้งก็พูดด้วยความรู้สึกรุนแรง รวมทั้งพูดถึงหลักการที่ว่างานทุกอย่างไม่ได้จำเป็นไปเสียหมด ให้ผู้ฟัง100 กว่าคนท่ามกลางต้นไม้และหินก้อนใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหลังผม ผมประทับใจมากในค่ายรอบกองไฟที่ชาวค่ายจัดให้เป็นการอำลาในเย็นวันสุดท้าย ผมเพิ่งจะตระหนักในตอนนั้นเองว่าตัวเองก็ทำประโยชน์ให้คนอื่นได้เหมือนกัน ขณะที่ออกจากเฟรนช์มีโดเราลงมายังที่ราบแคลิฟอร์เนียอันกว้างใหญ่เบื้องล่าง แล้วเดินทางต่อไปยังชุมชนแห่งหนึ่งทางตะวันตกซึ่งมีหนุ่มสาวจากหลายๆประเทศ 20 กว่าคน มาช่วยกันแผ้วถางและปลูกทุ่งหญ้าในเนินเขาทะเลสาบตอนบน ผมเฝ้าแต่ครุ่นคิดหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องหญ้าฟ็อกเทลสีเหลืองที่ขึ้นหนาอยู่ตามหน้าดิน มีอยู่วันหนึ่งภายใต้แสงดาวจู่ๆผมก็นึกวิธียอดเยี่ยมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ หัวใจของผมแอบปลื้มไปด้วยความยินดี หญ้าฤดูร้อนที่ขึ้นในแคลิฟอร์เนียไม่ได้เหี่ยวเฉาไปไหนเลยมันเพียงแต่จำศีลในหน้าร้อนเท่านั้น ผมเพิ่งตระหนักว่าเราจะต้องปลูกหญ้าพวกนี้ขึ้นมา สาเหตุที่ทำให้ผมคิดออกเพราะผมเชื่อมั่นว่า ความคิดทะเยอทะยานที่จะปกคลุมผืนทรายอันแห้งผากของแคลิฟอร์เนียด้วยพืชสีเขียวชอุ่มตานั้น ไม่ได้เป็นเพียงความฝันอันเลื่อนลอย เช้าวันรุ่งขึ้นผมขอร้องบรรดาหนุ่มสาวที่ค่ายแห่งนี้ให้มาช่วยกันเปลี่ยนแคลิฟอร์เนียให้กลายเป็นผืนดินเขียวชอุ่ม และทำให้มีฝนตกที่นี่อีกครั้งว่าแล้วเราก็ลงมือทำงานทันที ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง